สวัสดีครับ มลคนป่าครับผม มื้อนี้ก็มาตกปลาหน้าดินครับผม อ่างเก็บน้ำบ้านหนองเม็กคือเก่าเนาะ บรรยากาศครับผม ก็เพิ่งมีนาๆ ออกมาตกพร้อมกันนะครับเมื่อกี้ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้สิมีผลงานบ่เนาะ ก็ลงไปได้ประมาณ 5 นาทีแล้วครับ เงียบครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันมื้อนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ปลากิน กินหลอกตายอีกแล้ว ดอกจะฝืดจังไงครับ ตายยังบุ ไปหน่อยครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ย หลุดพอดี สวายน้อยครับ ประมาณเกือบโลนึงครับผม แค่ยุเป็ดตัวใหญ่ นี่ครับ ก็ประมาณ 7 ขีดครับผม โอเคครับ แต้มแรก คันที่หนึ่ง คันที่สองครับ คันที่สองครับเนี่ย ยึกยึกอยู่นะครับ เฮ้ย จวด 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 มีใส่อีกแล้วครับ มีใส่อีกแล้ว มีใส่อีกแล้ว ไปครับ สวายอีกแล้วครับ สวายอีกแล้ว เห็น 10 ปอนด์ แต่ว่าเบ็ดตัวนี้ ปลาครับ นี่แห้งดีแท้ แต้มที่สองครับ สวยครับผม โอ้โอ้โอ้ นี่ครับ แต้มที่สองครับ โอ้ กินทะลุ กินทะลุไปเลยครับ โอเคครับผม นี่ แต้มที่สองเนาะ บ่ได้ลากครับตัวนี้ บ่ลาก มันตึงๆ คือปลานิลนะ นี่ ดึงยืดๆ คือปลานิลครับผม แต้มที่สองครับ สบายครับ ตัวนี้ เฉียดโลครับผม น่าจะ 9 ขีดอยู่ โลละ บืนโล โอ้ย น่าจะมีโล 1 โล 2 ครับ ครับผม คันที่สามครับผม นับจากซ้ายมือมา หนึ่ง สอง สามครับ ดึง ดึงครับ กะมังครับผม <laughs> กะมังน้อย ใส่ 3 นิ้วครับ เบ็ดเบอร์น้อย ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งนะครับ เงียบครับผม บ่ายมาเงียบ ลม เบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผม ได้ปลากะมังอีกสองตัวเนาะ นี่ปลากระมังอีกสองตัวครับผม อันนี้สวายกินแต่ช่วง 5 โมงเช้าเนาะครับผม ตอนนี้ก็ลมครับผม กำลังเก็บของกลับครับ ได้เวลาแล้ว 4 โมงครึ่งครับ ถึง 4 โมงครึ่งครับ ปลากระมังสองตัวนี้ผมก็ว่าสิปล่อยมันนะ ใส่สวายไป ใส่สวายไปให้แม่ครับ โอเคครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บรรยากาศใหม่ ลมมาแล้ว เก็บเบ็ดทันเก็บอยู่ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ มลคนป่าด้วยครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กระมังใหญ่ครับผม ใส่ฝ่ามือเลย กำลังเก็บเบ็ดครับ กิน โอเคครับผม